ตาแรกเราจะไม่เลือกปืนละกันนะ เดี๋ยวเราจะใช้ปืนที่เขา มา สุ่มให้เรามาอยู่แล้วนะครับ ก็คือปืนแรกของ 4v4 นั่นเอง เดี๋ยวเราจะ รอ <laughs> รู้ป่ะทำไมผมไม่ชอบซื้อปืนในตาแรกของ 4v4 หนึ่งเลย เวลาที่เราแพ้แล้วตาต่อไปเราจะได้มีเงินเยอะๆเพื่อซื้อปืนดีๆนะครับ และแต่ถ้าเราชนะก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ <laughs> ชนะเราก็ได้เงินเยอะกว่าเดิม นั่นไง อยู่บนนี้ อุ้ย มันอยู่ข้างบน ลากขึ้นหัว ลากขึ้นหัว โอ้โห ลากขึ้นหัวไม่ได้ว่ะ อุตส่าห์จะลากขึ้นหัวซะหน่อย อยู่ต่ำๆ อุตส่าห์จะลากขึ้นหัว ด้านบนจะโชว์ซะหน่อย แต่ทำไม่ได้อะ พอดีฝีมือไม่ถึง <laughs> นึกว่าฝีมือจะถึงซะแล้ว แต่ตอนนี้หมอกกำลังบีบ หมอกกำลังบีบว่ะ ฝั่งข้างบนน่าจะแบบว่า น่าจะมีใครกระโดดลงมาแน่นอน นี่ไงตัวหนึ่งเรียบร้อย อุ้ย เจ็บ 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 โอ้ย เราจะลังยิงเขาได้เลยอะ คือแบบลูกกระสุนเราหมดพอดีอะ เขากำลังพันยาอยู่เลยอะ เรียบร้อย อย่าแพ้กันนะ เพื่อนจ๋าสู้ๆ เราเป็นกำลังใจให้ เยเค SCC ยิงได้ว่ะ ซ้ำเลย ซ้ำ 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 รีบซ้ำ ยังไงแล้วก็ โอ้โห กำลังพูดเลยยังไงแล้วก็จะชนะชิว กำลังพูดเลยอะ โอ้ แพ้แล้ว ประเดิมด้วยตาแรกในการแพ้ แต่ก็สูสีอยู่นะ สูสียังไงหรอ คือแบบ ฝั่งนู้นก็ตายเยอะเหมือนกันนะน่ะ
Time to get some pizza and regroup.
แต่ว่าฝั่งเรา ตายหมดตี้เลยแหละ มา เราจะเล่นปืนบิซอนหน่อยละกัน เหมือน ตอนที่เราเคยเล่นบิซอนตอนนั้นนะครับ ในหมวดจัดอันดับ คือแบบ ฉายเดี่ยวจัดเลย 3 คิวเลยหมวดจัดอันดับเรา เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลองเล่นบิซอนหน่อยละกัน ดูซิว่ามันจะฉายเดี่ยวได้อีกหรือเปล่านะ ไป เราจะขออนุญาตวิ่งไปทางด้านขวาเพื่ออ้อมนะครับ อ้อมทำไมหรอ เราไปด้านตรงเราจะโดนยิงตายเอานะครับ อ้อมก็มีสิทธิ์ตายเหมือนกันแหละ แต่ตอนนี้ เราอ้อมเพื่อที่จะหลบลูกกระสุนของศัตรูนะครับผม ไป ตรงดิ่งยาวครับจังหวะนี้ เฮ้ยนี่ไงตัวหนึ่งนี่ไง กดปืน กดปืน เอ้า เมื่อกี้ผมกดตรงปืนแล้วอะทำไมมันไม่ ฟักปืนมาให้หวะ เพื่อน โดนยิงนะจ๊ะ ตัวยาย่าตัวเนี้ย ใส่สกินยาย่าด้วย ระวังโดนยิงนะจ๊ะ เพื่อนจ๋า โดนยิงนะ หนี หนีได้หนีครับ จังหวะนี้เพื่อน หนีอย่างเดียวเราอะ ไม่ต้อง สนใจใครอยู่แล้วแหละ บอกตรงๆว่าหนีครับเพื่อน ถ้าเรา ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องหนีใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราบวกได้ก็ สู้เต็มที่เลยครับ ไม่หวั่นอยู่แล้วแหละ ไป อุ้ยอุ้ยเพื่อนเจ็บอุ้ย ล่วงล่วงโอ้ยตัวนี้มันหล่อยว่ะไอตัวด้านหลังเนี่ยเพื่อนอย่าวิ่งเข้าหมอก เฮ้ยเฮ้ยทันทัน โอ้โหแล้วมันจะอยู่นอกวงเพื่ออะไรเนี่ยเพื่อน จะอยู่ในหมอกเพื่ออะไรวะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆอยู่ในหมอกแล้ว ตายแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องป่ะเมื่อกี้แบบว่าจะเข้าหมอกทันแล้วด้วยแต่เพื่อนไปกดยิงอ่ะ เพื่อนยืนนอกหมอกเพื่อนจะไปยิงเพื่ออะไรแล้วไม่เจอใครด้วยแหละ ไม่เห็นศัตรูด้วยแหละแล้วไปยิงทำไมครับเพื่อนเอ้ย ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสแก้ตัวเว้ยตราบใดที่ฝั่งเขาสกอร์ยังไม่ 4-0 ไปถึง 4-0 เขา 4-0 แล้วก็ไม่มีโอกาสแก้ตัวใช่ไหมล่ะตราบใดที่สกอร์เขายังไม่ 3 คะแนนนะครับเขาเรียกเป็นคะแนนแล้วกัน เราก็จะมีสิทธิ์ ตีตื้นขึ้นมาได้อย่างแน่นอน ผมมั่นใจเลย อะแล้วเมื่อกี้เราเผลอวิ่งออกนอกหมอก <laughs> ลืมดูนะครับว่า มันอยู่นอกหมอกอะ <laughs> โอ้อุตส่าห์อ้อมซะดิบดีเลยอุ้ยโดนตอดโดนตอดโดนตอดว่ะแต่โทษทีผมไม่ค่อยเจ็บสักเท่าไหร่ เมื่อกี้โดนตอดนะนี่ตัวหนึ่งโดนปืนบิซอนผมลากรัวๆครับจังหวะนี้ ได้1คิว อย่างแทบไม่ต้องทำอีกอย่างเลยละกดลากอย่างเดียวครับจังหวะนี้เกิดโอ้เปิดโคโน่มันก็ยังยิงผมโดนอะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะคานเข้าไปแอบหลังกำแพงก่อนแล้วกัน ให้ SCC เขาชุบผมนะครับ ชุบขึ้นมาชุบขึ้นมา ขออนุญาต พันยาก่อนได้ไหม มีแค่เดียวไม่พันแล้วละกันเพราะ <laughs> ฝั่งเราชนะแล้วแหละ ที่บอกว่าไม่พันก็ฝั่งเราชนะแล้วแหละมาตีใครแตกได้สักทีเว้ยตอนนี้เพื่อน เล่นแบบตามเมื่อกี้เลยหรือจะเอาให้ดี กว่าตามเมื่อกี้ก็ได้ ดีกว่าตามเมื่อกี้เพราะว่าอะไรเหรอ เราไม่ต้องล่วงกันสักคนเลยได้ไหมคือว่าเราขอนะเพื่อนจ๋า ไม่ต้องล่วงกันสักคนเลยแล้วแบบโถมเลยอะ4คนเข้าโถมอย่างเดียวเลย เรามีสิทธิ์ที่จะชนะได้นะ พูดตรงๆอะ โถมครับ โถมอย่างเดียวอะ เฮ้ยใครก็ได้ตามมาช่วย support ผมหน่อย ผมอยู่ตรงนี้ผมไม่น่าจะไหวอย่างแน่นอนแหละ เมื่อกี้เหมือนเห็นตัววิ่งไปตรงนึงตัวนี้นะอยู่ตรงนี้เหรอจ๊ะ อยู่ตรงนี้เหรอจ๊ะโดนเข้าลูดรัวๆโอ้โห เขาปืนลูกซองนี่หว่าแล้วซีกูก็ตายแล้ว เฮ้ย เพื่อนเราแอบอยู่ด้านบน <laughs> เพื่อนเรายิงตายหมดเกลี้ยงเลยอะเพื่อนเอ้ยสุดยอดมากเลยอะโอ้โห นับถือใจเพื่อนจริงๆเลยอะ เพื่อนเนี่ยจะบอกให้สองตัวนี้มันบุกดีกว่าเดี๋ยวเราสองตัวคอยแอบเป็น หน่วยซุ่มยิงดีกว่าแล้วมันได้ผลว่าสุดยอดเลยอะครับเพื่อน ทำได้ไงครับเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เรารีบร้อนจัดเลยรีบร้อนที่จะออกนอกวง แล้วเราก็ จะ วิ่งไปหาฝั่งศัตรูแล้วกันเราจะไม่ให้ศัตรูมาหาเรานะครับ เราจะไปหาศัตรูเอง <laughs> ไป SCJ ระวังตายด้วยนะตามเรามา อยู่ตรงไหนเหมือน ผมจะเห็นว่าเขาวิ่งขึ้นบันไดไปด้านบนนะครับผม อยู่นี่เราจะตัวนึงเรียบร้อย เรียบร้อยคืออะไรเหรอเขาวิ่งหนีผมไป <laughs> เรียบร้อยเลยเฮ้ยนี่ไงตัวนึงนี่ไงข้างบนตัวนึงนี่ไงข้างบนตัวนึง แล้วเห็นแล้วขออนุญาตนั่งแล้วก็ยิงล่วงไปซะแต่เขายังไม่ตายหรอก <laughs> ยิงล่วงเฉยแล้วมันยิงไม่ได้แล้วมันซ้ำไม่ได้แล้ว SCC ตายได้ไงครับเนี่ย SCC จ๋า อยู่ไหนอยู่นี่เหรอจ๋าลูดเลยลูดโอ้โหบิซอนเราลูดได้ไหมวะโอ้โห ไม่เป็นไรเขาตั้งนี่แล้วด้านบนร่วงหมดแล้วใช่ไหม เรารอก่อนแล้วกัน รอเขามาแบบนี้ไงจ๊ะเรียบร้อย เพราะวงบีบฝั่งเขาไงไม่ได้บีบฝั่งเราเรามีสิทธิ์ที่จะชนะ อย่างมากมายเลยแหละ รอบตัดสินของเราเลยเว้ยจากที่แบบว่า เราเป็นฝ่ายโดนเขานำแบบหายเลยแหละ แต่ตอนนี้เรากลับมาตีไข่แตกแล้วก็มาตีตื้นแล้วก็แบบว่าขึ้นนำเขาได้นี่ถือว่าพวกเราร่วมมือร่วมใจกันสุดๆแล้วอะ ตอนนี้ไม่ชนะก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับเนี่ย ใช่ไหม ยังไงก็ตานี้ต้องชนะให้ได้ ถ้าไม่ชนะก็แพ้ไม่มีอะไรมากหรอกถ้าไม่ชนะก็แพ้พูดแค่นี้แหละ <laughs> ยังไงก็ต้องชนะให้ได้นะเพื่อน อ่ะ เฮ้ยซีซีโดนตอดว่ะเดี๋ยวเรายิงตัวด้านล่างให้ร่วงก่อนร่วงหนึ่ง ด้านบนด้านบนโอ้โห เลือดเราน้อยเกินว่ะที่จะไปยืนประชันหน้ากับเขาว่ะ เลือดเราน้อยเกินแล้วให้ตัวนี้ชุบเราก่อน ตัว skin ยาย่าเนี่ยชุบผมหน่อยสิจ๊ะ รีบชุบผมได้หรือเปล่าพอดีว่า ผมอยากเกิดมา ยิงคนแล้วอะ โอเค ขอบคุณมากครับเพื่อนที่ชุบระวังมันมานะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยว่ะ ไม่รู้ว่า เราจะรอดพ้นไปได้ยังไงนะครับตอนนี้ ขวาก็มีซ้ายก็มี อุ้ย โดนยิงจากตรงไหนอ๋อเรียบร้อย โอ้เหลือแล้วยาย่าหญิงตัวเดียวว่ะยาย่า เบอร์อะไรครับเนี่ย เบอร์3โอ้โหเบอร์1เราล่วง จบกันแล้วเบอร์3ไหวเปล่า รอบสุดท้ายแล้วนะเบอร์3จ๋า อะไรเนี่ย ผมไก่นะเนี่ย ผมไก่นะต้องแบกผมไม่ได้นะจ๊ะโอเค ยาฮูชนะสักทีโว้ย นึกว่าจะแพ้ซะแล้วจริงๆก็ไม่ได้แพ้หรอกนึกว่าจะโดนตีเสมอซะแล้ว แต่เรามีโอกาส ที่จะแบบ เก็บชัยชนะได้ก็ถือว่าเพื่อนแบกเอาตรงๆเลย <laughs> คือคลิปนี้เพื่อนแบกล้วนๆเลยยาย่าหญิงได้ MVP ว่ะดูดิเขาได้กี่คิว8คิวซ้ำศพ1 damage 1,900 damage ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่เขาก็เป็นตัวแบกที่ดีอยู่นะ เย่ขึ้นโก2แล้วเว้ยทุกคน <laughs> ขึ้นโก2ได้เพราะเพื่อนแบกชัดๆเลยอะทุกคนเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละ